สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Digimon Master Online ในเซิร์ฟ เอ็น เอ กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแนะนำทุกคนเลยนะครับผมว่า ไอ้เจ้าพวก quest ประจำวันเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยเรา ไม่ควรพลาดอะไรไปบ้างนะ ขอเริ่มจากที่ดัดก่อนเลยนะครับผมก็อันดับแรก ให้วิ่งมา รับ quest ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นบัตรที่เอาไว้ลงดันกันครูนะ ส่วนวันที่ผมแนะนำว่าจะให้ลงก็คงจะเป็น วันเสาร์นะสำหรับคนที่ทำ jumping ซูซาชินมาอยู่แล้วเนี่ยก็วันเสาร์น่าจะคุ้มสุดแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ็น พี ซี สาม ตัวนี้ครับผม มันจะเป็น เอ็น พี ซี quest รายวันประจำ patch นะ ให้เราทำเอา แต้ม อี พี มาแลกกับเลโอมอนตรงนี้ครับผม สิ่งที่ผมแนะนำจะให้แลกเนี่ยก็คงจะเป็นไอ้นี่นะกล่องสุ่ม ชิปก้าวข้ามขีดจำกัดอะเอาไว้ทำระดับหกอะแล้วก็ เลมอนระดับห้าครับผม ก็มีสองอันนี้นะ ที่น่าจะ โอเคละสำหรับผู้เล่นใหม่ ต่อไปก็จะเป็น quest รายวันสำหรับคนที่สร้างตัวละคร jumping มานะครับผมก็แน่นอน ตัวนี้ เราไม่ควรพลาดอยู่แล้วครับสำหรับ quest เอาประดับ jumping นะ แล้วก็ quest เอาที่ปลดซูซาชินครับผมก็ ไม่ควรพลาด ต่อไปก็เป็นการรับบัตรลงดันสี่เทพนะครับผมก็ไม่ควรพลาดนะ ตรงนี้ รับบัตรรับรับไปเถอะครับผมถึงเราจะยังไม่อยากลงดันก็รับไว้ก่อนนะครับผม เพื่อที่วันหนึ่งเราจะมาลงเพื่อหาประดับไปขายอะไรอย่างนี้นะ ก็บัตรที่แนะนำให้ลงก็ระดับปกติครับผม easy ไม่ต้องไปรับมันนะ ระดับง่าย รับแค่พวกนี้พอครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของบัตรลงดันสีเทพ ต่อไปก็จะเป็น quest รายวันรับกล่องดิจิออร่าฟรีหนึ่งวันนะครับผม ก็ไม่ควรพลาดนะ ของฟรีเราเอาเอามาให้หมดครับผม ถึงเราจะยังไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อวันหนึ่งเราจำเป็น ก็ถ้าใครที่ quest ตรงนี้ไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้ไปทำ quest รองที่อากูมอนตรงนั้นนะครับผมให้มันเสร็จ ต่อไปก็จะเป็น quest ตรงนี้นะ มันจะเป็น quest ให้เราไปตีบอสครับผมเพื่อที่เราจะได้รับไข่สุ่มฟรีนะตรงนี้ ถ้าใครดวงดีๆเนี่ยก็อาจจะได้แบบลูเจมอนระดับห้าอะไรเงี้ย เออก็ลองลองมาทำกันดูครับผม สามารถทำได้ทุกวันนะ ไปตีบอสเนี่ยบอสก็จะเกิด ทุกๆสิบนาที เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูครับ หลังจากตีบอสเสร็จเราจะได้อะไร เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดูนะ ว่าเราจะได้ตัวอะไร โอเค ส่ง quest ไป สุ่มกันเลย ไอ้ไอตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เกลือครับผม เกลือจัดเลย สิ่งที่ดันนี้ได้เนี่ยก็จะเป็น decode card หนึ่งแล้วก็ decode card สองนะ ก็เป็นแหล่งขุมทรัพย์อีกแหล่งหนึ่งครับผมที่เราไม่ควรจะพลาดนะ สำหรับใครที่ดิจิมอนเวลร้อยยี่สิบเนี่ย ก็ให้ทำ quest ในระดับง่ายก่อนนะ โดยที่เราจะรับ quest หน้าดันเนี่ยรับทั้งหมดเลย รับ quest ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ลงระดับง่ายก่อนนะ พอลงระดับง่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เรารับ quest รายวันระดับยากได้ครับผม ก็ไม่ควรพลาดตรงนี้ สิ่งที่เราไม่ควรจะพลาดสิ่งต่อไปเนี่ยก็คือ quest รายวันใน map Desert นะ คือ quest ที่เราจะมาตีลิงเล็ก ตีลิงใหญ่ แล้วก็ตีกระดูกตัวนี้ครับผม เพื่อที่เราจะเก็บเหรียญทะเลทรายให้ครบ ห้าสิบ เหรียญนะ แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้วิซาร์มอนเนี่ย เราก็กดอันแรกที่สุ่มหินวิ่งครับ มันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพื่อที่เราจะได้วิ่งเร็วขึ้นครับ มันเอามาใช้กับรองเท้านี่แหละ เนี่ย เห็นไหมที่มันจะมีสองช่องที่ว่างอยู่อะ ก็เก็บให้ครบครับผม สลับต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นสำหรับคนที่ทำ quest ใน map โตเกียวโอโดบะเสร็จแล้วนะครับผม ใครที่ไปถึงไอ้แวมดาดฟ้าแล้วก็เวนอมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการรับบัตรลงดัน เพื่อที่เราจะหาวัสดุอุปกรณ์มาครับดิจิไว้มีแสงนะครับผม แต่ว่าตัวผมยัง quest ไม่ถึงไง เอ่อ ใครที่ quest ถึงแล้วก็อย่าลืมรับไว้ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ